พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราสิพามาเบิ่ง ชมบรรยากาศนะคะ หลังจากที่ ตั้งเวที เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ แสดงที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ พี่น้องปลวกแดงมาให้กำลังใจได้เด้อจ้าเราก็สิอยู่กันประมาณนี้ล่ะจ้า นี่นะคะก็จะนอนรอ แสดงในค่ำคืนนี้ค่ะ นี่นะคะ <laughs> ยูทูบเบอร์สาว <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ <laughs> ชื่ออะไรคะ อุ๊ย วันนี้เราแสดงอยู่ไหนนะ
ตลาดสุ ตลาดอย่าง สุ
สุชาดาระยองใช่ไหม
ชาดา ตลาด สุชาดาค่ะ มาให้กำลังใจด้วยนะคะ
อ๋อ
สอดแจ้ง
ค่ะ
ปัง
เราก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ หลังที่ตั้งเวทีเสร็จแล้ว เราก็สิอยู่กันใต้ล็อกประมาณนี้นะคะ นี่นะคะบรรยากาศหลังเวที พ่อแม่พี่น้อง อยู่ผู้ใดอยู่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองหรือว่าชลบุรีพัทยามาดูกันได้นะคะ วันนี้เราเป็นลานกว้างขนาดใหญ่เลยค่ะ เวทีก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 90% ค่ะ เหลือติดตั้งฉากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคานไฟนะคะ เป็นลานขนาดกว้างเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถ มาได้ก็ให้กำลังใจได้นะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นคานไฟนะคะ คานไฟกำลังจะเอาขึ้นค่ะ เหลือติดตั้งฉากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ เป็นไฟ LED City Light นะคะ ก็จะเป็นลำโพง คานไฟกำลังจะเอาขึ้นนะคะทุกคน นี่นะคะก็สิเป็นเวทีให้ เบื้องหลังก็สิร้อน ทำงานกลางแจ้งนะคะก็สิ ร้อนก็สิลำบากนะคะ คอนวอยเราก็สิเมื่อยเล็กน้อย ตั้งเวทีตั้งแต่เที่ยงแล้วบ่ายพี่น้องแดดร้อนร้อน โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้จังหวัดระยองก็มาให้กำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ